ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาแต่เป็นใจ สวัสดีค่ะมาเจอครูจูนอีกแล้วค่ะครูจูนฟอร์ดปทุมครูจูนกล้าสายเปย์ครูจูนฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่สำคัญเลยซื้อรถซื้อกับครูจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะแถมจุกๆแถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน 100%พร้อมดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลย รถ วันนี้นะคะ ที่เอามาให้ยลโฉมก็คือ กระบะ 4 ประตูที่ราคาถูกมากเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ก็คือ DBL XLS นั่นเอง ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อัตโนมัติ 6 สปีด 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เราแต่งจัดองค์ทรงเครื่องเป็นชุด Raptor นะคะ แล้วก็ ล้อขอบ 20 พร้อมกับ roll bar Hamer แล้วก็ยังมีท่อคู่ด้วยไปชมกันเลย ปะทะสายตาก็คือ สาวกด้อมส้มต้องชอบก็คือ FORD Ford เราใส่สีดำขอบสีส้ม มีไฟ mini light ให้ 3 ดวงนะคะ ตะแกรงรังผึ้งระบายความร้อนได้ดี ชุดชายกันชนด้านล่างนะคะ ชุดงานนี้นะคะ เราทำเป็นสีดำก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเดิมออกแล้วก็ประกบเข้าไปใหม่นะคะ สกู๊ปบนฝากระโปรงนะคะ แบบทรง Raptor เลยเล็กๆเขาเรียกว่าจมูกเล็กๆ 2 จมูกนั่นเอง มาดูต่อด้านข้างค่ะ คิ้วล้อเนียนมากๆเลย คิ้วล้อ ทรง Raptor กันเลยนะคะ ชิ้นเนียนมากๆเลย ตัวนี้ยาง ล้อเป็นขอบ 20 นะคะ เป็นยางเลนโซ่ แล้วก็ลายแม็กเนี่ยเป็นลายขีบสีทองนะคะ สวยมากๆเลยของ Oasis ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ลายแม็กแบบไหนนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 27555R 20 นั่นเองนะคะ แก้มข้างก็เขียนคำว่าเทอร์โบแล้วก็มีสัญลักษณ์เลยเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มี ตัวไฟให้ด้วยนะคะ เราติดเบ้ามือเปิดครอบมือจับให้กันสาดติดให้ 4 ชิ้นพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ติดไว้เพื่อความสวยงามไม่สามารถไปโหนได้นะ roll bar ตัวนี้เป็นของ Hamer แบบยาว มีสัญลักษณ์คำว่า Hamer สีแดงตรงนี้ด้วย แล้วก็ลายสติกเกอร์ มีคำสีส้มนะคะ สีดำขอบสีส้ม มีคำว่า Raptor นั่นเอง ไฟท้ายนี่จะเป็นไฟท้าย Full LED ทรง Raptor เลย แล้วก็ติดครอบไฟท้ายให้ด้วย ครอบท้ายกระบะตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ เป็นสีดำขอบจะเป็นดำเงานะคะ สวยมากมีมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลย แล้วก็มีกล้องมองหลังลายอะคริลิกคำว่า Ranger ลูกค้าก็เลือกสีส้มด้วยเช่นกันด้อมส้มนั่นเองนะคะ ดูท่อด้านล่างนะคะ เราติดท่อคู่ให้เป็นของ Raptor กันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เดินตั้งแต่ท่อกลางมาเลยนะคะ ทั้งสองท่อก็สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ก็มาดูภายในกันเล็กน้อยค่ะ ภายในเราก็ติดเบาะหนังสีดำจะมีขอบสีส้มนั่นเองนะคะ สีดำตัดขอบสีส้ม ทรงสไตล์ของ Wildtrak กันเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ กุญแจเป็นรีโมทและสามารถที่จะเชื่อม Ford Pass Start ด้วยโทรศัพท์ได้นะคะ จอจะเป็น 10.1 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ก็รวมๆแล้วก็ครบจบๆแต่งให้แบบนี้นะคะ ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ผ่านเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ครูจูนค่ะ 0ตอง8 5 9 7ตอง3หรือแอปสีเขียวฟอร์ดปทุมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ วันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ